และนี่ก็คือตัวฮิวมิกซ์นะคะ ที่มดได้จำหน่ายอยู่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ จะมีฝาอยู่สองชั้นนะคะ อันนี้ฝานี้สามารถใช้ตวงได้นะคะ นี่ตวงปริมาณของฮิวมิกซ์ แล้วก็อีกฝาหนึ่งก็จะเป็นฝาที่ปิด แล้วก็มีตัวกันซึมด้วย ปิดไว้เป็นแบบนี้ ปิดฝาไว้ให้แบบนี้นะคะ หนึ่งขวดบรรจุ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ลิตรนะคะ สามารถใช้ผสมน้ำฉีดพ่นได้ หนึ่งพัน ลิตรเลย เดี๋ยวโมจะมาให้ดูเนื้อนะคะ เนื้อของเขาจะมีลักษณะเป็นสีดำค่ะ อุ้ยเมื่อกี้เปิดหก <laughs> แบบนี้นะ นี่นี่ก็คือเนื้อฮิวมิกซ์ ใส่เครื่องพ่นได้ ใส่เครื่องสเปรย์ได้ ไม่ติดเครื่องพ่นนะ ก่อนใช้งานเราก็จะต้องเขย่าก่อน ให้เขาแตกตัวได้ดี นี่ ก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ คุณสมบัติของเขานะคะ ก็จะไม่ต่างอะไรกับฮิวมัสเลย เพราะว่าเป็นตัวที่สกัดออกมาจากฮิวมัสนะคะ นั่นก็คือช่วยปรับโครงสร้างของดินนะ ทำให้ดินดี ดินร่วนซุยขึ้น แล้วก็ทำให้ดินอุ้มน้ำได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการจะเปิดใจทดลองใช้ ฮิวมิค แอซิด Plus ของมดนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยค่ะ หนึ่งกระปุกนี้นะคะ บรรจุอยู่ที่ หนึ่ง ลิตร หรือว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่กระปุกละ สามร้อยแปดสิบ บาท ไม่รวมค่าจัดส่งค่ะสำหรับกระปุกเล็กนะคะ กระปุก ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือว่าครึ่งลิตรนะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ไม่รวมค่าขนส่งเช่นกันค่ะ ในกรณีที่พี่ๆอยากให้มดจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ อยากทดลองใช้นะ หนึ่งกระปุกนะคะ ก็จะมีค่าขนส่งอยู่ที่ แปดสิบ บาทนะคะ พี่ๆสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยค่ะ มดรอให้บริการพี่ๆอยู่ค่ะ